นี่พี่น้อง มื้อนี้มีวงโปงลางนะครับ มาเปิดงานนะครับพี่น้อง ของ
สิทธิศิลาศิลป์ โรงเรียนห้วยหินพิทยาคมค่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความสามารถของเด็กน้อยเยาวชนรุ่นใหม่นะพี่น้องเนาะ เปิดงานเลิศๆ พี่น้อง เป็นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นางไหของเรา นางไหและหมากกับแก๊บ
หมากกับแก๊บครับ
ลูกๆ นักเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ บ้านวัดโรงเรียนเข้มแข็ง บวรเข้มแข็ง สู่ความอบอุ่น สู่ความสามารถความภาคภูมิใจให้กับท้องถิ่นของชุมชนของเราได้ และนี่คือการแสดงโชว์เปิดวงค่ะ นางไหนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นางสาวปริตากว้างจรัญ หมากกับแก๊บนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
พี่น้องเอ๋ย ประเพณีเดิมเข้ากำฝ่ายทางอีสาน
เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้พี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้
เอาไว้ บุญคุณ
สืบสานประเพณี
ได้โฮมบุญใหญ่ใส่เดือนนี้ ฮีต 12 คอง 14 ประชาชีจะลงยังถนอมไว้บ่เสื่อมลง ศรัทธาทุกเขตทรงในโฮมเข้าสู่ลาน เพื่อเป็นการก่อกุศลอันมงคลสิริล้ำ คุณพระธรรมให้นำอยู่ เสริมสู้ไทยน้องผี ให้สุขีมั่นเจริญยิ่งผู้สุคน สาธุ
เฮ็ดดีครับพี่น้อง เปิดงานด้วยโปงลางนะครับพี่น้อง เฮ็ดดีแฮง สอนเด็กน้อยวัยรุ่น คนรุ่นใหม่นะพี่น้องเนาะ มีความสามารถ อยู่กับการฝึกการสอน ใกล้ได้ยินเสียงโปงลาง ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนพี่น้องเอ้ย จะเป็นอ่อนซ้อนหลายซะ แสดงดีคัก เฮ็ดดีคักครับพี่น้อง โดนๆ เทื่อสิพ้อเปิดงานแบบนี้พี่น้อง มีการแสดงชุดใหญ่แบบนี้นะครับ นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ กับการแสดงในค่ำคืนนี้พี่น้อง มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วได้เบิ่งวงโปงลางพร้อมนะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลย เอาฟ้อนลูกฟ้อน ยิ้มหวานๆ งามๆ ให้ว่าเมืองอีสานแล้งให้จูงแขนกันมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย วัฒนธรรมอีสานยังอยู่โจโก้ มันสิแล้งได้จั่งใดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ความงดงามประเพณีอีสานบ้านเฮา นี่แหละครับ ฟ้อนงามๆ สืบสานประเพณีเฮาไว้นะครับ คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นั่นบ่ค่อยหันมาทางนี้ปานใดเด้พี่น้อง แต่ก็ดีใจที่เด็กน้อยยังสืบสานประเพณีอีสานเฮาไว้ ให้คงอยู่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ เฮ็ดดีคักครับพี่น้อง เพิ่นเคยไปแข่งอยู่รายการชิงช้าสวรรค์นำเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าได้แชมป์บ่ได้จั่งใดนะครับ แต่ออนซอนแฮง นักร้องก็เสียงดีแฮงพี่น้อง ไก่ทายบ่ทัน ช่วงนักร้องร้องช่วงทศพระเกียรติ เลิศแฮง เสียงดีบักคักเลย
มา มาล่ะ มา บัดนี้สิได้พาสู่ขวัญเข้า
สู่ขวัญเข้าพี่น้อง แสดง เป็นเรื่องเป็นราวคือกันกับลำเรื่องต่อกลอนนี่พี่น้อง การแสดงก็ได้
บวรอุดมโจ อุตตมาราศีอุดมดีเลิศแล้ว เชิญลูกแก้วมาเอิ้นเอาขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญแก้มเจ้าแม่ผู้โสแก้วนอน โอ้ยอย่าได้หนาวได้ฮ้อนเชิญท่อนให้ด่วนมา นางข้าวเจ้าและนางข้าวเหนียวให้มาสามื้อนี้วันนี้ โอมอุอะมุมะมวลมา โภชนาภิชาคมัง สาธุ สาธุ สาธุ
เฮ็ดดีครับพี่น้องเอ้ย การแสดง สะออนหลายพี่น้อง ออนซอนเนาะ สอนลูกๆ เต้าๆ ความน่ารักของเด็กน้อย เฮ็ดเป็นโชว์ก็ได้เด้พี่น้องนี่ เฮ็ดเป็นโชว์บนเวทีสาวน้อยให้พี่น้องได้เบิ่งกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้ สู่ขวัญข้าวพี่น้อง โชว์สู่ขวัญข้าว เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกเต้านะครับ ทุกๆ คนที่มาเปิดงานบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาในค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ หวังว่าสิถืกอกถืกใจอยู่เนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ไก่ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ